อสมการที่มีค่าสัมบูรณ์ข้อที่2นะครับ เรามาดูโจทย์เลย เขาบอกว่าจงแก้อสมการค่าสัมบูรณ์ของ x ลบ4ส่วน x น้อยกว่าหรือเท่ากับ3นะครับ ข้อนี้โจทย์เนี่ยมาแบบซิมเพิลมากๆนะครับ มีอักษรมีตัวเลขอยู่ไม่กี่ตัวนะฮะ แต่ไม่ง่ายนะครับ ข้อนี้อยู่ใต้หลักการเหมือนข้อที่1นะครับจำได้ไหมหลักการในการถอดค่าสัมบูรณ์เนี่ยครูก๊อบพูดไปแล้วในข้อที่1แต่ต้องพูดอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะมาดูซิหลักการเขามีอยู่ว่าถ้านะครับน้องๆเนี่ยมีค่าสัมบูรณ์ของ พหุนามอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันน้อยกว่าหรือเท่ากับตัว a นะครับโดยที่ a เป็นเลขบวกนะ ครูก๊อบย้ำนะ a ต้องเป็นบวกถึงจะใช้ทฤษฎีนี้นะ ถ้าค่าสัมบูรณ์นี้น้อยกว่า a แล้วนะครับน้องๆสามารถกระชากค่าสัมบูรณ์ทิ้งได้เลยแล้วเหลือแต่ตัวพหุนามข้างในแค่นี้เทียบกับ3นะครับก็คือน้อยกว่าเท่ากับ3แล้วก็เพิ่มทางซ้ายไปนิดนึงคือมากกว่าหรือเท่ากับลบ3 3กับลบ3คืออะไรนะครับเขียนมั่วแล้วเนี่ย <laughs> มันก็คือ a กับลบ a นั่นเองนะครับถ้าเทียบกับโจทย์ข้อนี้ a ก็คือ3ใช่ไหมเพราะฉะนั้นค่าสัมบูรณ์เนี่ยถ้ามันอยู่ในรูปของน้อยกว่า a นะต้องเป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะ ถ้ามันอยู่ในรูปของน้อยกว่า a น้องๆสามารถที่จะเอาค่าสัมบูรณ์ออกและเขียนออกมาเป็นแบบนี้ได้นะครับมันจะช่วยให้การคิดเนี่ยเร็วขึ้นแต่ว่าในข้อ1เนี่ยมันสามารถจบได้ในบรรทัดเดียวเลยนะที่ครูก๊อบอธิบายไปแล้วใครยังไม่ดูย้อนไปดูนะครับทีนี้พอมาเจอข้อ2เนี่ยไส้ในของค่าสัมบูรณ์มันไม่ง่ายเห็นไหมมันไม่ง่ายมันไม่สามารถจบในบรรทัดเดียวได้เห็นไหมครับมันจะต้องมีการแยกคิดทีละกรณีซึ่งเดี๋ยวครูก๊อบจะอธิบายให้ฟังในคลิปนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับทั้งที่ติดตามครูก๊อบมาแล้วและเพิ่งเข้ามาดูนะ อันนี้คือวิดีโอของครูก๊อบนะครับอยู่ในช่องของ YouTube ชื่อครูก๊อบคณิตออนไลน์นะครับสอนคณิตศาสตร์ม.ปลายนะครูก๊อบทำคลิปไว้เยอะลองติดตามเข้าไปดูนะครับโอเคนะ อ่ะตอนนี้กลับมาในโจทย์ข้อนี้นะครับขอลบตรงนี้ออกนะเรามาเข้าเนื้อของมันเลยนะครับว่าเราจะแก้โจทย์ข้อนี้ยังไงนะอ่ะวิธีทำนะครับวิธีทำโจทย์ข้อนี้นะครับเราใช้วิธีการเริ่มต้นคือถอดค่าสัมบูรณ์แบบเมื่อกี้แบบที่ครูก๊อบบอกนะครับจากสิ่งที่โจทย์ให้มาดูนะมันก็คือค่าสัมบูรณ์ของ x ลบ4ส่วน x นะครับน้อยกว่าเท่ากับ3ซึ่ง a ของเราก็คือ3นั่นเองใช่ไหมทีนี้ครูก็บอกว่า เราสามารถถอดค่าสัมบูรณ์นี้ออกได้นะฮะแล้วก็เหลือแค่ตรงกลางเปล่าๆอย่างนี้เลยนะครับเทียบว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ3แล้วก็มากกว่าหรือเท่ากับค่าลบของ3อีกทีหนึ่งเข้าใจไหมครับตรงนี้ นะฮะ ถ้าเลข3มันไม่ใช่เลข3เกิดโจทย์เขาเปลี่ยนตรงนี้เป็นเลข5น้องๆก็เขียนออกมาเป็นลบ5กับ5เข้าใจป่ะ ถ้ามันเป็นเลขเศษ1ส่วน2นะฮะน้องๆก็เขียนออกมาว่าลบ1ส่วน2ถึง1ส่วน2เข้าใจเนาะแต่มันต้องเป็นเลขบวกนะครับเป็นลบใช้ไม่ได้นะสูตรนี้นะโอเค อ่ะตรงนี้แหละครับตรงนี้บรรทัดนี้แหละที่ครูก๊อบบอกว่ามันเกิดปัญหานะเราไม่สามารถที่จะจบได้ในบรรทัดเดียวเห็นไหมเพราะตรงกลางเนี่ยมันจะมี x ยุ่งๆครูก๊อบบอกเลยข้อนี้ยาวข้อนี้คิดเยอะนะครับแต่อยากจะอธิบายให้น้องๆเข้าใจมาดูกัน นี้เราเจออย่างนี้เขาเรียกอสมการแบบนี้ว่าอสมการต่อเนื่องนะครับคือซ้ายกลางขวามีซ้ายมีกลางมีขวาเราเรียกอสมการต่อเนื่อง เข้าใจนะ ทีนี้เรามาดูนะฮะเวลาเราจะคิดตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถคิดทีเดียวได้ใช่ไหมเราต้องแยกเป็น2กรณีสังเกตนะกรณีที่1ก็คือนี่นะครับ กรณีที่1นะฮะก็คือแยกไอ้เจ้า x ลบ4ส่วน x ตรงเนี้ยก้อนเนี้ยนะครับฝั่งซ้ายนี่แยกไปคิดทีหนึ่ง เข้าใจไหมมันเป็นอสมการย่อยๆอันหนึ่งเห็นไหมครับน้องๆเราแยกตัวนี้ไปคิดทีหนึ่งนั่นก็คือลบ3น้อยกว่าหรือเท่ากับ x ลบ4ส่วน x อ่ะถ้าแค่นี้เราทำได้ไหมนะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเราพอจะทำได้ใช่ป่ะแค่นี้เนาะกับอีกด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปทำอีกด้านหนึ่งด้วยก็คือไอ้เจ้า x ลบ4ส่วน x มันเทียบกับฝั่งขวาก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ3เราก็ต้องแยกตรงนี้ไปคิดอีกกรณีหนึ่งนึกออกไหม นะฮะ ดังนั้นครูก๊อบก็เลยเขียนไว้เลยทั้ง2กรณีนะครับกรณีที่2ก็คือ x ลบ4ส่วน x นี่นะ x ลบ4ส่วน x เนี่ยมันจะน้อยกว่าหรือเท่ากับ3เราจึงมีอสมการย่อยๆให้คิดทั้ง2อันจุดสำคัญอยู่ตรงนี้ครับน้องๆทั้ง2กรณีเนี้ยเราจะเชื่อมกันด้วยอะไร คำเชื่อมที่เรามักจะใช้ในทางคณิตศาสตร์ม.ปลายเรามักจะเจอคำว่าและ กับหรือคำถามคือตรงนี้น้องๆควรจะใช้คำว่าอะไรในการเชื่อมฟังดีๆนะครับ มันมาจากไหนฮะกรณี1กรณี2มันเกิดจากการที่เรามีอสมการต่อเนื่องและเรากำลังพิจารณาตรงกลาง แสดงว่าถ้าครูก๊อบใส่ x ลงไปตัวหนึ่ง x ตัวนั้นจะมีผล ในขณะเดียวกันคือเทียบทางซ้ายครั้งหนึ่งเทียบทางขวาครั้งหนึ่ง เทียบพร้อมกันถูกไหม ถ้าครูก๊อบใส่ x ไปตัวหนึ่งมันจะเกิดเหตุการณ์ที่ต้องได้ผลลัพธ์อยู่ระหว่างลบ3ถึง3เท่านั้นถูกไหมฮะ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นพร้อมกัน มันเกิดทั้งเหตุการณ์ทางซ้ายต้องเป็นจริง และทางขวาก็ต้องเป็นจริง x ตัวนั้นจึงจะเป็นคำตอบถูกไหมครับ สิ่งที่ครูก๊อบจะบอกสรุปสั้นๆก็คือ ทั้ง2เหตุการณ์นี้ 2 กรณีนี้เมื่อแทน x ลงไป1ครั้งมันจะเกิดการเปรียบเทียบพร้อมกัน เวลามันเกิดการเปรียบเทียบพร้อมกัน เราต้องใช้คำว่าและ นะฮะเราต้องใช้คำว่าและในการเชื่อม นั่นก็คือมันต้องเกิดขึ้นทั้ง2อย่างพร้อมๆกัน ต้องเป็นจริงทั้ง2กรณีพร้อมๆกัน จึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ฟังเข้าใจไหม ใช้หรือไม่ได้ ใช้หรือไม่ได้เพราะอะไร ถ้าน้องๆใช้หรือแปลว่า ฝั่งนี้ถูกฝั่งขวาผิด แล้วน้องๆจะบอกว่ามันเป็นจริง แต่ความจริงแล้ว เมื่อเราแทนลงไปตรงนี้ ฝั่งซ้ายถูกฝั่งขวาผิดใช้ไม่ได้ ดังนั้นใช้หรือไม่ได้นะครับ ข้อนี้นะ น้องๆต้องใช้ตัวเชื่อมว่าและ ซึ่งคำว่าและเนี่ยในทางคณิตศาสตร์ของเราก็คือการ intersection ดังนั้นน้องๆต้องเข้าใจนะต้องเข้าใจในการแยกกรณีแบบนี้ มันไม่ใช่การแยกกรณีปกติที่เราเรียนในค่าสัมบูรณ์ แต่มันเป็นการแยกกรณีเพื่อให้ทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยแยกคิดได้ไม่ทับซ้อน เข้าใจนะ เข้าใจนะ ตรงนี้ต้องใช้คำว่าและนะครับ หรือ intersect นั่นเอง นะฮะ intersect คือเมื่อเราคิดกรณี 1 เราคิดกรณี 2 เสร็จแล้ว เราจะต้องเอาคำตอบทั้ง 2 กรณีมา intersect คือซ้อนทับเลือกเฉพาะส่วนที่ซ้ำกัน เข้าใจหรือยังครับ นะฮะครูก๊อบอยากอธิบายให้ละเอียดนิดหนึ่งใช้เวลาเยอะนะครับ ใครที่ขี้เกียจดูยาวๆก็ skip skip ข้ามไปได้นะครับ ไม่เป็นไร แต่ครูก๊อบอยากให้ดูละเอียดนะใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ทีนี้ ในกระบวนการย่อยลงไปกว่านี้ มันก็คือการแก้อสมการย่อย 2 อัน ถามว่ายุ่งยากไหม ตรงนี้มันก็ยุ่งยากแหละ แต่ใครที่มีพื้นฐานมาก่อนหน้านี้แล้วที่ครูก๊อบอธิบายเรื่องอสมการไป ก็น่าจะพอแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ ยังไงก็ตามเดี๋ยวครูก๊อบทำให้ดูแบบละเอียดมาดูเลยครับ กรณีที่ 1 ก่อน กรณีที่ 2 ช่างมันนะครับ เอากรณีที่ 1 ก่อน พิจารณาตรงนี้นะครับ เริ่มการแก้โดยการย้ายลบ3ข้ามมานะฮะ พอเราย้ายลบ3ปุ๊บทางซ้ายก็จะเหลือ 0 ถูกไหมน้อยกว่าหรือเท่ากับ ทางขวาก็จะเป็น x ลบ4ส่วน x แล้วก็กลายเป็นบวก3 ถูกไหมฮะ เสร็จแล้วเราก็หาคอรนอนะครับ เนื่องจากมันมี 4 ส่วน x แต่ละพจน์ครูก๊อบก็เอา x ส่วน x คูณลงไปนึกออกไหม เอา x ส่วน x คูณลงไป มันก็จะเกิดเป็น x กำลัง2ลบ4บวก 3x และส่วนมันก็จะเป็นส่วน x ด้วยกันหมดนั่นเอง เพราะส่วนเท่ากันแล้ว ทันไหมครับ มันคือการทำส่วนให้เท่ากันใช่ปะอันนี้ก็เศษส่วนธรรมดาแล้วเนาะ เศษส่วนพหุนามธรรมดา น้องๆก็ค่อยๆแก้ลงมาโดยการทำอะไร นะโดยการแยกตัวประกอบนะครับมันก็จะแยกเป็นเดี๋ยวก่อนจะแยกนะครับครูก๊อบขอเขียนกลับข้างดีไหม เอาทางขวามาไว้ทางซ้ายนะครับก็คือเป็น x กำลัง2แล้วก็เอาบวก 3x มาไว้ตรงกลางแล้วกันบวก 3x นะครับแล้วก็เอาลบ4ไปต่อท้ายนะฮะเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ส่วน x ตรงนี้ครูก๊อบเขียนกลับข้างก็ต้องเขียนว่ามากกว่าหรือเท่ากับ0ทันไหม ทันไหมตรงนี้นะฮะค่อยๆเขียนพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งเพราะว่าโดยปกติเวลาเราแก้อสมการเนี่ยเรามักจะชินกับการให้ x อยู่ทางซ้ายถูกไหมครับ นะเราก็แยกตัวประกอบนะครับน้องๆแยกเป็นตัว x กับตัว x แล้วก็แยกเป็น4กับ1นะครับให้เป็นบวก4ลบ1นะตรงกลางก็จะได้เป็นบวก3ทันไหมฮะ โอเคนะครับพอมาถึงจุดนี้มันจะมีจุดต้องระวังอีกอันหนึ่งก็คือเมื่ออยู่ในรูปของเศษส่วนที่ข้างล่างเป็น x น้องๆต้องระวังอะไรจำได้ไหม ต้องระวังอย่าให้ส่วนเป็น0ส่วนเราคือ x นะส่วนเราคือ x เราก็เลยบอกว่าคำตอบที่เราจะนับเนี่ยเราจะไม่นับว่าตรงที่ x เป็น0เราไม่นับ <coughs> นะเดี๋ยวตอนจบเราจะไม่เอา x เท่ากับ0โอเคนะทีนี้ เราก็เอาตรงนี้ไปเขียนวงเล็บไปเขียนเอาแต่ละวงเล็บเนี่ยไปเขียนบนเส้นจำนวนแต่น้องๆบางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะแล้วตัว x ตัวนี้ตัวที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเราต้องเอามาเขียนปักบนเส้นจำนวนด้วยไหมเคยเจอไหมเคยเจอปัญหานี้ไหมว่าเราห้ามมันเท่ากับ0แล้วเราต้องเอามาเขียนบนเส้นจำนวนด้วยไหมคำตอบคือเอามาด้วยแต่ครูก๊อบจะให้น้องๆเขียนเป็นวงเล็บสมบูรณ์แบบก็คือให้เขียนอยู่ในรูป x ลบ0อย่างนี้ดีไหมให้เขียนอยู่ในรูปของ x ลบ0น้องๆก็จะได้เกิดวงเล็บ3วงเล็บและเอา3วงเล็บนี้มาลงเส้นจำนวนทันไหมครับนั่นก็คือจะเกิดรอยต่ออยู่ตรงลบ4ใช่ไหมฮะอยู่ตรง0แล้วก็1น้องๆก็สามารถที่จะใส่บวกลบบวกลบได้ละ ทันไหม นะฮะเอาเจ้า3วงเล็บนี้มาเขียนเส้นจำนวนนะครับแล้วก็เลือกช่วงที่มันเป็นบวกนะก็คือมากกว่าเท่ากับ0ถูกปะเราก็จะได้ช่วง2ช่วงนี้ ถูกไหมฮะในขั้นสุดท้ายของกรณีที่1นี่กรณีที่1เองนะ ฮะเราบอกว่าเท่ากับ0ใช้ได้ใช่ไหมดังนั้นเราระบายนะครับมันมีเท่ากับด้วยเราก็ระบายที่เลข4ลบ4นะครับแล้วก็ระบายที่เลข1นะครับแต่เราไม่ระบายที่เลข0เพราะเราห้ามเอาไว้เห็นปะเราห้าม x เป็น0เราจึงไม่เอาตรงนี้เราเลยทิ้งเป็นจุดโปร่งเอาไว้เข้าใจไหมครับจุดอื่นเนี่ยใส่ลงไปในอสมการได้ใส่แล้วเป็นจริงแต่จุดที่ x เป็น0ใส่ไม่ได้เดี๋ยวส่วนติด0นะอันนี้คือกรณีที่1ซึ่งเราได้คำตอบแล้วนั่นก็คือ x จะต้องอยู่ในช่วงของลบ4ถึง0เป็นช่วงเปิดแล้วก็ตั้งแต่1ไปถึง infinity แต่ยังตอบไม่ได้เพราะมันต้องเกิดขึ้นพร้อมกับกรณีที่2ดังนั้นเดี๋ยวเราไปหากรณีที่2กัน ตรงนี้พอเข้าใจไหมครับ กรณีที่1นะ ใครฟังมาถึงตรงนี้ถ้าเข้าใจแล้วกด1ดีไหม <laughs> ถามเป็นไลฟ์สดเลยจริงๆแล้วนี่เป็นวิดีโอนะครับอ่ะแล้วแต่นะก็เล่นๆกันนะครับ ไม่ซีเรียสตอนนี้มาดูกรณีที่2นะครับน้องๆ กรณีที่2เนี่ยทรงมาคล้ายกันเลยไหมทรงมาคล้ายกันเลย แต่ว่าต้องระวังนะเลขมันไม่เหมือนกัน พร้อมนะครับ ก่อนอื่นครูก๊อบก็จะย้ายนะครับ ย้ายเลข 3 มาไว้ฝั่งนี้ กลายเป็นลบ3แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ0นะฮะ จากนั้นครูก๊อบก็ทำเหมือนเดิมนะ คูณ x ส่วน x ตรงนี้ คูณ x ส่วน x ตรงนี้ เพื่อให้ส่วนร่วมกันมันกลายเป็น x เดียวกัน ถูกไหมฮะ ข้างบนมันก็จะกลายเป็น x กำลัง2นะครับ แล้วก็อันนี้ครูก๊อบย้ายมาเขียนตรงกลางเลยได้ไหม เขียนเป็นลบ 3x นะครับ แล้วก็ลบ4น้อยกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ ตรงนี้ครูก๊อบก็จะเขียนให้มันเป็นวงเล็บนะ แยกตัวประกอบก่อน ก็จะกลายเป็น x กับ x แล้วก็ 4 กับ 1 ตรงนี้ต้องเป็นลบ4บวก1ถูกไหม ตรงกลางจะได้เป็นลบ3และข้างล่างครูก๊อบก็จะเขียนให้เป็น x ลบ0เหมือนกัน แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ0มาถึงจุดนี้ต้องระวังเหมือนเดิม ระวังส่วนเป็น0นะครับน้องๆ x เป็น0ไม่เอานะ ข้อนี้มันก็ติดเหมือนกันแหละ มันก็ติดแบบเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็ intersect intersect ลงมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละ นะอ่ะมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ น้องๆต้องเขียนเส้นจำนวนละ เส้นจำนวนก็จะเกิดจาก3วงเล็บข้างบนนั้นก็คืออะไรบ้าง มีลบ1นะฮะลบ1ลบ1แล้วก็0แล้วก็4นะครับ ก็ใส่บวกลบบวกลบ ตรงนี้เราจะต้องเลือกช่วงที่น้อยกว่า0ก็คือช่วงที่เป็นลบนะครับ คือจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้แล้วก็น้อยกว่าลบ1ลงไป ทันไหมนะฮะ อ่ะแล้วก็จะระบายนะครับ ตัวที่มันเท่ากับ0นะฮะก็คือลบ1เนี่ยใส่ลงไปแล้วเท่ากับ0นี่ใช้ได้นะ แล้วก็เลข4เนาะใส่ลงไปแล้วเท่ากับ0ก็ใช้ได้เนาะเพราะมันมีเครื่องหมายเท่ากับนะครับ แต่ว่าตรงที่ x เท่ากับ0ก็ห้ามอีกเหมือนเดิมนะครับ ห้ามส่วนเป็น0ดังนั้นอันนี้คือจากทั้ง2กรณีนะ ทั้ง2กรณีอาครูก๊อบให้ดูภาพรวมใหญ่ๆ อย่างนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ทั้ง2กรณีเนี่ยคิดลงมา ทั้ง2กรณีจะต้อง intersect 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 กันมาตลอด จนถึงเส้นจำนวนก็ต้อง intersect กัน เข้าใจไหมครับ ดังนั้นเรามาดูตรงเส้นจำนวน เส้นจำนวนเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะต้องเอามาเขียนรวมและ intersect เขียนรวมก็คือน้องๆจะต้องเอาตัวเลขทั้งหมดมาเรียงจากน้อยไปมากนะครับ เรียงยังไง จากลบ4ใช่ไหมลบ4นี่น้อยสุด เอา2เส้นมาผสมกันก่อน เอาเลขมารวมลบ4แล้วมาลบ1ลบ1แล้วมา0ใช่ไหม0แล้วก็1 1แล้วก็4ถูกไหมอันนี้ไม่ต้องใส่บวกลบบวกแล้วนะ เพราะบวกลบบวกมันจบไปในเส้นย่อยแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำตรงนี้ก็คือเอาผลลัพธ์ของกรณีที่1ก็คือจากอะไรลบ4นะครับ ไปถึงเลข0นะ เปิด แล้วก็ เลข 1 ปิดไปถึง infinity เอาผลลัพธ์จากกรณีที่1นะครับมาวาง จากนั้นเราไปเอาผลลัพธ์จากกรณีที่2มา มันก็คือจากลบ1นะไปทางซ้าย นะฮะลบ1ไปทางซ้าย ลากไม่ค่อยตรง นะฮะ นะนี่คือจากลบ1ไปทางซ้าย แล้วก็จาก0ไปถึงเลข4นะครับ เลข4เนี่ยเป็นช่วงปิด อย่างนี้นะ พอเราเอา2กรณีมาทับกัน สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการให้มัน intersect intersect คือน้องๆจะต้องเลือกช่วงที่มันมีการซ้อนทับกันสนิทใจ นั่นก็คือตรงนี้ครับ จากลบ4ไปถึงลบ1แล้วก็ปิดนะฮะ จากตรงนี้นะจากปิด1ไปถึงปิด4นี่คือคำตอบที่ใช้ได้จริงๆ เพราะว่าเมื่อเราหยิบตัวเลขจากลบ4ถึงลบ1ไปแทนครั้งหนึ่ง มันจะเป็นจริงทั้งอสมการ หรือถ้าเราหยิบจาก1ถึง4เนี่ยไปแทนสักครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นจริงทั้งอสมการ เข้าใจไหมครับ แต่ถ้าน้องๆหยิบเลขที่มันอยู่นอกเหนือจากนี้นะครับ เช่นเราหยิบเลข5ตรงนี้หยิบเลข5ไปใส่เนี่ยอสมการเนี่ยจะเป็นเท็จ น้องๆลองดูก็ได้ ตรงไหนที่มันอยู่นอกคำตอบ ใส่ลงไปในโจทย์อสมการจะเป็นเท็จ นะครับ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยคำตอบของมันที่แท้จริงก็คือ x เนี่ยมันจะเป็นช่วงนะฮะ เป็นช่วง2อัน ที่ไม่ติดกัน นั่นก็คือปิด ลบ4ถึงลบ1นะครับ ช่วงปิดนะ แล้วก็ยูเนียนกับช่วงปิด1ไปถึง4นี่คือคำตอบของข้อนี้เขียนตอบแบบช่วงนะฮะ เขียนตอบแบบช่วงหรือใครจะไปเขียนตอบเป็นเซตก็ได้นะครับ เซตแบบบอกเงื่อนไขโอเคนะ แต่ประเด็นในข้อนี้ไม่ใช่ตรงย่อยๆตรงนี้เลยนะครับ ประเด็นสำคัญในข้อนี้ สิ่งสำคัญที่ครูก๊อบอยากให้น้องๆเข้าใจจริงๆก็คือการแยกอสมการออกมาคิดเป็น2กรณีมันมองยังไง มันมองแบบนี้นะครับ มองว่าพอเราใช้สูตรค่าสัมบูรณ์แยก2ฝั่งแล้วน้องๆสามารถที่จะแยกคิด2กรณีและเอามา intersect กันตอนจบ อยากให้เข้าใจตรงนี้นะครับ ใครที่ดูแล้วจบแล้วโอเค รู้สึกว่าได้ประโยชน์จากตรงนี้นะฮะ กด2เข้ามาให้ครูก๊อบเห็นนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นวิดีโอนะครับ แต่น้องๆกด2เข้ามาครูก๊อบจะเข้าใจได้ว่ามีคนดูแล้วเข้าใจ นะฮะครูก๊อบจะรับรู้ได้ เพราะมันสำคัญมากนะ การที่น้องๆดูแล้วเข้าใจเนี่ย แล้วแสดงออกเนี่ยนะครูก๊อบก็จะรู้ว่าอ๋อคลิปนี้มันเป็นประโยชน์นะ มันเป็นกำลังใจของครูก๊อบนะครับ เป็นกำลังใจที่จะทำให้ครูก๊อบมีแรงทำคลิปดีๆต่อไปนะ เพราะฉะนั้นเราช่วยกันนะครับ น้องๆแค่ดูเรียนรู้ให้เข้าใจแล้วเอาไปทำโจทย์ทำข้อสอบให้ได้นะ ข้อนี้เป็นเรื่องของอสมการค่าสัมบูรณ์ข้อที่2ดูยุ่งยากและดูยุ่งยากขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะ ต้องพยายามกัดฟันนิดหนึ่ง นะฮะแล้วก็ใครที่จะดูข้อนี้รู้เรื่องได้เนี่ยจะต้องมีพื้นฐาน 1 ก็คือต้องแยกตัวประกอบเก่งๆ 2 ก็คือต้องแก้อสมการเก่งๆ 3 ก็คือต้องแก้เรื่องค่าสัมบูรณ์เก่งๆนะครับถึงจะมาลุยตรงนี้ได้ ตรงนี้มันเหมือนกับว่ามัน advance ขึ้นมาแล้ว มันไม่ใช่อสมการธรรมดา มันไม่ใช่ค่าสัมบูรณ์ธรรมดา แล้วมันก็ยังมีเรื่องของการแยกตัวประกอบ จริงๆ แล้วมันมีรายละเอียดปลีกย่อยอีก เช่น น้องๆ คนไหนบอกว่าจากตรงนี้อยากจะเอา x คูณตลอดเลยได้ไหมครูก็บอกไม่ได้ นะ ห้ามนะฮะ ห้ามเอา x คูณตลอดนะ น้องๆ จะผิดได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า x เป็นบวกหรือเป็นลบ ถ้าเราคูณตลอดเราจะบอกไม่ได้ว่าต้องกลับเครื่องหมายหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวแปรคูณตลอดเตือนไว้ก่อน ยกเว้นว่าน้องๆรู้ว่าตัวแปรนั้นมีเครื่องหมายอะไรแน่นอนชัดเจน แต่ถ้าไม่รู้ก็อย่าคูณตลอดมันเสี่ยงโอเคไหมมือใหม่อย่าเพิ่งคูณตลอดนะครับ โอเค ปิดท้ายขายของนิดเดียว อันนี้ใช้เวลาเยอะแล้วนะครับ ใครที่อยากจะ เก่งเรื่องแยกตัวประกอบ อยากจะเรียนเรื่องของการแยกตัวประกอบแบบละเอียดด้วยเทคนิค 8 แบบนะครับ น้องๆสอบถามเข้ามาได้นะ มีคอร์สออนไลน์เป็นวิดีโอให้น้องๆฝึกทำโจทย์ 160 ข้อ 26 วิดีโอนะครับ ใช้เวลาเรียนประมาณ 12 ชั่วโมง แต่ว่าสมัครครั้งหนึ่งเนี่ยเรียนได้ตลอดไป โอเคนะครับ สอบถามครูก๊อบเข้ามาได้ทาง Line @orp8971k นะครับ ก็ถามเข้ามาว่าคอร์สแยกตัวประกอบนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นมีอะไรไหม ราคาอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราเห็นในรูปตลอดไปนะครับ มันจะมีช่วงโปรโมชั่นที่ เข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ก็จะมีราคาพิเศษตรงนั้น หรือถามครูก๊อบเนี่ยง่ายสุดนะครับ ตัวเป็นๆนี่แหละ ใครอยากดูคอร์สเรียนอื่นๆ ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ MATHOLDSCHOOL.com นะครับ เข้าไปดูได้ โอเคนะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนแล้วก็ท่านผู้ปกครองครูอาจารย์ที่แวะกันเข้ามาดูนะครับ มีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ สามารถที่จะทักเข้ามาได้ แจ้งเตือนกันเข้ามาได้ ถ้ามีจุดผิดจะได้รีบแก้ไข ขอบคุณทุกคนที่ให้การติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กันต่อไปอีกนะ สวัสดีครับ